พอเราได้สาธิตเราได้เล่าอ่ะแรกๆเขาซื้อก่อนหนึ่งตัวนะ แล้วพอเขาไปใช้เนี่ยเขาประทับใจมากเลยนะ ตอนหลังสั่งมาทั้งหมด เจ็ด ตัว เพราะว่าทั้งบ้านของเขาอะมีหลายห้องนอน ห้องนั่งเล่น แล้วก็มีลูกเล็กด้วยอะเคสเนี้ยประทับใจมากเลยนะเขาชอบมาก รู้สึกได้ถึงอากาศที่บริสุทธิ์หลังจากใช้แอทโมสเฟียร์ของเรา ทุกวันนี้ก็เป็นลูกค้ากันมา สิบ กว่าปีแล้วนะ ใครก็ตามที่ได้ซื้อยิ่งมั่นใจว่าเงินที่จ่ายไม่เสียดาย
Atmosphere ก็เป็นอันที่ตอบโจทย์นะครับ สามารถกรองได้ละเอียด มีการรับรอง ใช้และเห็นผล มีการรีวิวมากมาย เป็นเครื่องกรองที่สามารถกรองได้เลยกว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ถึงพันเท่า
ณ ปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าจะเป็น พี เอ็ม หรือเชื้อโรคต่างๆเนี่ยทำให้คนหันมาให้ความสำคัญเรื่องสุขภาพมากขึ้น ฟ้าชอบเทคโนโลยีและความพิถีพิถันในการผลิต Atmosphere ค่ะ ตอนนี้เทรนด์ longevity กำลังมานะคะ เพราะฉะนั้นใครที่มีกรองอากาศตัวนี้ในบ้านเนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์หนึ่งว่าคุณคืออยู่ในเทรนด์ longevity แน่นอนนะคะ
เราต้องการเครื่องกรองอากาศมาช่วยดูแลสุขภาพของคนในครอบครัวเราพอดีลูกผมเป็นภูมิแพ้เราก็เลยไม่ลังเลที่จะซื้อมาใช้เองก่อนพอหลังจากได้ใช้เครื่องกรองอากาศแล้วเนี่ยเราเลยมั่นใจว่าเป็นเครื่องกรองอากาศที่สามารถช่วยเกี่ยวกับเรื่องภูมิแพ้กับคนในครอบครัวได้จริงๆครับ
มลภาวะที่อันตรายทำให้เกิดโรคใหม่ๆ เครื่องกรองอากาศแอทโมสเฟียร์เป็นเครื่องที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุด แล้วก็จำเป็นที่สุดจึงไม่แปลกอะที่คนจะเลือกใช้สินค้าอันดับหนึ่งของโลกอย่างแอทโมสเฟียร์ครับ
ตัวผมเองนะครับจริงๆแล้วไม่ได้เป็นคนที่มีปัญหาเรื่องภูมิแพ้หรืออะไร ส่วนแฟนผมเนี่ยนะเป็นภูมิแพ้ เราใช้ยังรู้สึกถึงความรู้สึกโล่งนอนแล้วสบายนะครับ อากาศมันเบาขึ้นนะครับ ตื่นมาไม่เจ็บคอนะนี่เป็นประสบการณ์โดยตรงของตัวเอง ผมมองว่ามันเป็นการส่งต่อคุณภาพของการใช้ชีวิต
เรื่องมลพิษในอากาศเนี่ยมันก็มีมานานแล้วนะครับ แต่ปีที่แล้วดูจะรุนแรงกว่าปีอื่นนะครับ ทุกคนเนี่ยตระหนักถึงเรื่องเครื่องกรองอากาศดีๆสักเครื่องนึงในบ้านนะครับ แต่ว่ายี่ห้อไหนที่สามารถที่จะกรองละเอียดขนาดที่แบบใช้เครื่องเดียวแล้วจบเลยนะครับ กลายเป็นว่า Atmosphere คือตัวเลือกที่ดีที่สุดในตอนนั้น ผมว่าถ้าเกิดจะซื้อเครื่องเดียวแล้วจบไปเลยเนี่ยเครื่องกรองอากาศ Atmosphere เนี่ยน่าจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุด ปัญหาเรื่องมลพิษในอากาศเนี่ยคงจะแก้ไม่ได้ง่ายๆภายในเร็ววันนี้หรอกนะครับ มันก็จะมีมาทุกปี โดยเฉพาะช่วงที่เป็นหน้าอากาศอากาศหนาวช่วงต้นปีเนี่ยนะครับ มันเป็นโอกาสสำหรับคนที่อยากจะมีธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องกรองอากาศของ Amway มากขึ้นนะครับ เราควรจะทำตลาด อย่างแรกคือลองใช้ให้ประทับใจนะครับ การที่เราประทับใจด้วยตัวเองเนี่ยนะครับ มันจะมีความกล้าตามธรรมชาติเองนะ มันจะทำให้เราเนี่ยกล้าจะนำเสนอ เพราะว่าเราใช้แล้วชอบจริงๆครับ
สิ่งสำคัญที่สุดคือเราต้องเปิดใจตัวเองก่อนนะคะ ฟ้าเป็นผู้ใช้สินค้ามาก่อน ซื้อกรองอากาศตั้งแต่สมัยเรียนปีสี่ รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งสำคัญ อากาศเป็นของฟรี แต่เราได้ทั้งของดีและของไม่ดีมาพร้อมกัน รวมถึงฟ้าเองเป็นภูมิแพ้รุนแรงด้วยนะคะ มันเลยเป็นเหตุผลว่ากรองอากาศจำเป็นต่อชีวิตเรา เมื่อเราเปิดใจตัวเองได้นะคะ การเปิดใจผู้อื่นย่อมง่ายค่ะ แต่สิ่งสำคัญที่สุด เราต้องดูด้วยว่าผู้บริโภคต้องการอะไรให้ข้อมูลกับคนที่เขาต้องการน่ะ ยังไงไม่มีทางที่เราจะทำตลาดนี้ไม่ได้
ผมว่าการทำการตลาดแอทโมสเฟียร์เนี่ยเราต้องเริ่มจากการใช้ก่อน แล้วก็ลองมาดูว่าในครอบครัวของเรามีใครที่ยังไม่ได้ใช้ ทุกคนเนี่ยสามารถใช้สินค้าได้นะ มันก็จะทำให้เวลาไปคุยกับใครเนี่ยก็เกิดจากความเชื่อมั่นอ่ะขนาดเราเนี่ยเรายังขายตัวเองได้เลย เพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยก็มีโอกาสจะใช้สินค้า Atmosphere ได้หมดแหละครับ
ในฐานะนักธุรกิจแอมเวย์เนี่ยมั่นใจที่จะใช้เองและบอกต่อให้กับลูกค้าด้วยครับ ไม่ใช่แค่การส่งต่ออากาศที่สะอาด แต่เป็นเรื่องของการส่งต่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ใช้ได้จริงนะรู้สึกจริง แล้วก็ได้ได้ความรู้สึกที่ เห็นชัดนะครับว่าใช้แล้วเปลี่ยนแปลง
คนเนี่ยตระหนักว่าอากาศมันแย่ลง คนไม่ได้ต้องการแค่เครื่องกรองอากาศครับ แต่คนต้องการเครื่องกรองอากาศที่แก้ปัญหาอากาศภายในบ้านได้จริง Atmosphere เนี่ยตอบโจทย์ทุกข้อนะครับ กรองได้ละเอียดมากในท้องตลาดนะครับ แล้วก็มีการรับรองจากสถาบันที่เชื่อถือได้ครับผม สิ่งที่อยากฝากเทคนิคนะครับ ก็คือให้เขารู้จัก Atmosphere ไว้ก่อนนะครับ แล้วพอเขาเห็นประโยชน์ความคุ้มค่านะครับ โอกาสที่เขาจะเลือกก็มีสูงนะครับ
ออกไปให้ข้อมูลค่ะ เพราะพี่เชื่อว่าทุกคนกำลังเลือกเครื่องกรองอากาศ แต่ใครก็ตามที่ได้ดูการสาธิตได้การให้ข้อมูลจากเรานะ เขาจะรู้สึกเลยว่าเงินของเขาคุ้มค่า และพี่ว่าการตัดสินใจของเขาอะเขาเลือก Atmosphere ไม่ผิดหวังแน่นอน ขยันตั้งใจไปพบลูกค้านะ แล้วก็พัฒนาตัวเองให้สื่อสารเข้าใจ ลูกค้าพร้อมจ่าย ลูกค้าพร้อมซื้อค่ะ
ทุกบ้านสามารถใช้เครื่องกรองอากาศเป็น personal use ได้ครับ แต่ละคนมีเครื่องกรองอากาศแต่ละห้องเป็นของตัวเองได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทุกคนมีโทรศัพท์มือถือเป็นของตัวเองในหนึ่งบ้าน ห้า คนมีมือถือ ห้า เครื่อง เครื่องกรองอากาศก็ทำแบบนั้นได้ ผมว่านี่คือโอกาสครับ เพียงแต่ว่าเรามองเห็นโอกาสหรือเปล่า ออกไปพูดคุยครับ เล่าข้อมูลครับ แล้วก็ให้เขาตัดสินใจครับ หน้าที่เราคือเล่าข้อมูลให้ดีที่สุด หน้าที่ของลูกค้าคือตัดสินใจครับ ทุกคนเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองอยู่แล้วครับ ก็ไปทำด้วยกันครับ ผมก็ทำ คุณก็ทำ สู้ไปด้วยกันครับ